ให้บทเพลงนำทางชีวิตมุ่งหน้าต่อไป
ครับสวัสดีครับผมนายโมเอกกิติโชติรุกนะครับ เนื่องด้วยนายอำเภอพงเพชรมากเกลือนะครับนายอำเภอสุไหงปาดีนะครับได้นะครับจัด กำลังพลนะครับมาทดแทนนะครับในอัตราส่วนที่ขาดประจำปีหกแปดนะครับประจำปีงบประมาณหกแปดนะครับจำนวนเก้านายนะครับก็วันนี้นะครับได้นำกำลังพลนะครับมานะครับ ฝึกนะครับการยิงนะครับด้วยกระสุนจริงนะครับเพื่อสร้างความคุ้นชินนะครับในการใช้อาวุธนะครับก็ระยะเวลาในการฝึกนะครับก็ประมาณ ห้าสิบวันนะครับโดยประมาณนะครับเพื่อนะครับเพื่อ เวลานะครับจุดประสงค์นะครับก็เวลาเข้าไปปฏิบัติหน้าที่นะครับในพื้นที่นะครับอย่างเช่นประจำชกตนะครับก็จะได้มีความนะครับคุ้นชินในการใช้ปืน
ให้บทเพลงนำทางชีวิตมุ่งหน้าต่อไป ให้รอยยิ้มคนอยู่ข้างหลังนั้นช่วยประคอง สองมือมัน